สวัสดีเพื่อนๆนะฮะชาว YouTube แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Exciter นะฮะที่ Subscribe ผมไว้แล้วก็ ติดตามคันนี้นะฮะ ก็อันนี้เป็น ชิ้นส่วนอะไหล่แต่งเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ผมจะนำเสนอนะฮะอันนี้ คงจะไม่ต้องเป็น อะไรมากมายนะฮะอันนี้ไม่ต้องเหนื่อยนะฮะเป็น item นะว่า เป็น RB ผมไม่แน่ใจนะ RB คืออะไรครับแต่เป็น Brake hose holder ครับ สีดำนะฮะก็คือตัวเอามาแทนตัวนี้นั่นเองนะฮะ ติดตั้งก็ง่ายนะฮะตัวนี้ครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตั้งเลยดีกว่านะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูนะฮะก็จะเป็นน็อตเบอร์10นะฮะ สั้นๆนะครับผม นะครับ นะฮะตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ ดึงมันออกมานะฮะ ทีนี้มันจะติดกับ สาย นะฮะ มันจะติดกับสายเพื่อนๆก็แหกมัน ผมใช้คำว่าแหกดีกว่าฮะแหกเลยนะฮะ แหกมันนะฮะออกมา ครับ ทีเนี้ยมันจะติดเห็นนะ เดี๋ยวผมค่อย เอามันออกข้างล่างนะฮะครับผมประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวนี้เข้าไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวนี้เข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เพื่อนๆก็เอาออกจากสายโฮสนะฮะอันนี้เพื่อนๆก็เอาออกเองได้นะฮะ แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปใหม่ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้นะฮะ ผมจะติดตั้งให้ดูอย่างเดียวนะฮะไอ้โฮสอะไรเพื่อนๆก็เอาออกเองนะฮะเอาสายก็เอาออกเอง ตัดก็ได้ฮะแต่ผมคงไม่ตัดนะฮะ ก็จะเป็นไอเทมนี้นะฮะมันก็จะวางแบบนี้นะฮะลองวางดู นะลองวางดูก่อนนะฮะ สายโฮสก็ โอ้สายโฮสก็ เอาเข้ากับอันนี้ได้พอดีไหมไม่นะฮะ เข้าไม่พอดีนะฮะอ่ะก็ติดอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะฮะเพราะว่าผมมารอ item ที่เป็นสาย RCB สายเบรกเนี่ยฮะRCB นะฮะติดตั้งพร้อมปั๊มนะครับผม นะครับเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปก่อน นะฮะ หยอดกาวนะฮะก็ส่วนใหญ่ถ้าหยอดได้ผมก็หยอดหากาวก็เรียกกาวล็อกนัด ล็อกไม่ล็อกกันคายอะฮะ ล็อกไม่ให้มันคายฮะ ใช้ดีเลยแหละคือผมใช้แล้วผม มั่นใจไงผมเลยใช้ตลอดนะฮะ ใช้ในส่วนที่มันจะมีความสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างสายเบรกเนี้ยเวลารถโยกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสะเทือนของมันนะฮะ นะครับ ก็ ขันเข้าไปตึงมือตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับปรับองศาได้ นู่นนี่นั่นผมว่าตรงๆมันก็สวยดีนะฮะ เนี่ยปรับได้นะฮะ อันนี้ปรับได้นะ เพื่อนๆก็ปรับเอาแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก็จะปรับให้มันกระชับนิดนึงปรับประมาณเนี้ยให้มันแบบไม่ต้องไปฝืนสายมันนะฮะผมไม่ชอบฝืนนะ เป็นเบอร์นี้ครับผม ประมาณนั้นครับผมก็อยู่ละ นะ มันก็จะอยู่ในร่องของมันนะฮะ นะครับมันก็จะมีทั้งสองร่องครับอย่างเงี้ย อันนี้ร่องเล็กผมก็ใส่อันเดิมไปก่อนเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสาย RCB ครับสายถัก RCB ครับผม ก็ประมาณนั้นครับไอเทมเล็กๆน้อยๆครับ เสริมความหล่อของรถเราสวยดีนะฮะ ครับผมประมาณนี้ครับผมก็อันนี้เดี๋ยวผมเอาออกของผมเองแหละฮะมันก็ออกได้ครับจะตัดจะอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆไปนะฮะโอเคถ้างั้นแล้วอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะไอเทมเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ยินดีฮะที่จะทำประโยชน์ให้เพื่อนๆดูเอาไว้ดูนะครับโอเคถ้างั้นแล้วขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับบ๊ายบาย